สวัสดีครับผมกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยฮานอยวันนี้นะครับแนวทางหวยฮานอยวันพฤหัสที่ 25 สิงหาคมกับช่องแทนเถิดเทิงทองหวยเราไทยนะครับผมหรือว่าแทนรวมหวยนะครับแทนสักซิส ฮานอยวันนี้นะครับเด่น3แถวเมื่อวาน3ตัวแตกไปด้วยเนาะที่ฮานอยปกตินะครับวันนี้ตามต่อครับ3แถวแถวแรกปกติครับ59มากับ2348นะครับแถวที่2ครับ1พิเศษนะครับ12มากับ9753แถวที่3นะครับ VIP 03มากับ1962เด่นวันนี้ เด่นวันนี้นะครับแอดขอดึงเด่น92นะครับ <coughs> มากับ3นะครับ5 1 4 7 8 6ไม่ชนเลยเนาะ0 1 2ตบไปที่8นะครับผม9มา92ครับ93 95 91 98นะครับ2มา23ครับ25นะครับ2นี่มาทุกวัน21 28มันต้องมาสักหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับ2โอ้หลักร้อยวันนี้นะครับเมื่อวาน8ใช่ไหมครับ วันพฤหัส แอดขอดึง5เป็นหลักร้อยนะครับ5ก็2ครับ5ก็3 5ก็5 5ก็1 5ก็8 5 2 3เมื่อวานนี้ออก8 2 3 5 2 3 5 2 5นะครับ5 2 1 5 2 8ที่มันมาก่อนหน้านะคือ2อะไรนะ26ก็มา27อันนี้มา23ตระกูล2นะครับวันนี้ก็เหลือ21 28ละเน้นไปที่นะครับ เน้น2ครับ25 21 28ครับ525นะครับ521แล้วก็528สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันพฤหัสที่25นะครับพฤหัสแล้วสิ้นเดือนแล้วถ้ายังไงก็มาลุ้นกันครับตอนเย็นนะครับสำหรับหวยฮานอยวันนี้ครับ